ร์นะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เลยนะคะก่อนที่เราจะทำการแจกธูปปู่นะคะก่อนที่เราจะทำการแจกธูปปู่นะคะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แอดมินเช็คแชร์ให้บอสหน่อย
ค่ะ
ได้ปะเช็คได้ปะไม่ได้ไปเลยบอสเช็คเอง
อ๋อโอเคค่ะ
หนูนี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สามหมื่นแปดพัน คนดูนะคะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ สามหมื่นแปดพัน คนดูเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะนะคะคนดูไม่แตะ ห้าหมื่น คนหนึ่งไม่แจกค่ะเลขธูปนะคะคนดูไม่แตะ ห้าหมื่น คนหนึ่งไม่แจกเลขธูปนะคะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางกันเข้างวดที่แปดนะคะเราเดินทางเข้าสู่งวดที่แปดกันนะคะวันนี้นะคะงวดนี้นะคะวันพรุ่งนี้นะคะหวยออกนะคะวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะทุกงวดจากวันที่หนึ่งนะคะแต่เนื่องจากว่าวันนี้ตรงกับวันแรงงานเนาะก็เลยทำการเลื่อนออกไปนะคะไปออกเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เราเดินทางกันเข้ามาสู่งวดที่แปด งวดนี้นะคะธีมงวดนี้ก็คือสีเขียวนะคะสีเฮงสีหมานสีปังสีรวยสีรับทรัพย์ของเราก็คือสีเขียวนั่นเองนะคะ สี่หมื่นสี่พัน คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ สี่หมื่นห้าพัน คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ สี่หมื่นหกพัน คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ ขอคนละแชร์ค่ะลูกค้าขาศรัทธาพารวยใครเข้ามาแล้วจะพิมพ์คำนี้โดยอัตโนมัติแน่นอนทุกคนเห็นหนึ่งอยู่บนรถหมายความว่าหนึ่งทำการจุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งทำการจุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเข้ามาแล้วเจ็ดงวดติดเราเดินทางเข้าสู่งวดที่แปดนะคะหวยออกวันอาทิตย์นะคะหนึ่งค่อนข้างมีความมั่นใจมากพอสมควรนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะรวยนะคะสวัสดี ห้าหมื่น คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะงวดที่แล้วคนดูเท่าไหร่อ่ะ แปดหมื่นแปดพันป่ะ
แปดหมื่นค่ะเก้าหมื่น
เอองวดที่นะงวดที่แล้วคนดูประมาณ แปดหมื่น กว่ากับ เก้าหมื่น นะคะประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราเข้ามาแล้วกันเจ็ดงวดแล้วค่ะเจ็ดงวดติดแล้วนะคะที่เรารวยกันมานะคะเจ็ดงวดติดแล้วที่เรารวยกันมาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะลูกค้าค่ะ เข้ามาแล้วนะคะแปดงวดนะคะไอ้เจ็ดงวดนะคะเข้าสู่งวดที่แปดนะคะเป้าหมายจริงๆแล้วเป้าหมายของหนึ่งอ่ะ หนึ่งก็ คิดว่า จะวางรัฐบาลไทยให้เข้าประมาณสักยี่สิบงวดนะคะในปีนี้นะคะเอ่อตัวฟันตัวลูดตัววิ่งอะไรเงี้ยหนึ่งก็นับนะคะก็คืออยากให้เข้าสักยี่สิบงวดนะคะใครเป็นสายลูดก็ลูดใครเป็นสายเจาะก็เจาะรัฐบาลไทยนะคะใครที่ยังไม่รู้กรุณาฟังเลยนะหนึ่งจะมีการเอ่อ แจกนะคะมีการให้แนวทางที่เป็นของหนึ่งเองนะคะหนึ่งหางแล้วก็จะเป็นเลขธูปปู่อีกหนึ่งหางเท่ากับว่ารัฐบาลไทยของหนึ่งจะมีสองหางนะคะเลขธูปปู่ที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้คือของปลอมทั้งหมดของจริงยังไม่ได้ทำการเผยแพร่ที่ใดเลยของจริงเพิ่งจุดเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำการเผยแพร่ที่ใดเลยนะคะ หกหมื่น คนดูเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะหนึ่งขออนุญาตเช็คแชร์สักครู่นะคะขออนุญาตเช็คแชร์สักครู่นะคะว่า หกหมื่นหนึ่งพัน คนดูมีคนช่วยหนึ่งกดแชร์อยู่กี่คนนะคะลูกค้าขา ฟังให้ดีนะหนึ่งให้อะแนวทางเนี่ยลูกค้าเอาไปซื้อฟรีๆให้ฟรีๆแจกฟรีๆไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นไม่มีเก็บค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่เก็บไม่รับเลยแต่ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์ช่วยหนึ่งกดแชร์นะคะช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งหน่อยหนึ่งให้ทำอะไรก็ช่วยกันหน่อยเพราะว่าคุณได้แนวทางฟรีๆไปแทงนะคะหนึ่งใช้เวลาใน มา สวัสดี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนค่ะลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะคะ สักครู่นะคะลูกค้าสักครู่นะ สักครู่นะคะจะเปิดคลิปให้ดูแล้วนะคะ ไม่งอแงนะคะทุกคนค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะพร้อมกันแล้วนะคะ อ่ะ ลูกค้าขาบอกเลยบ้านนี้หนึ่งเล่นมามากกว่าสองปีนะคะเล่นมามากกว่าสองปีแทงเองเล่นเองบ้านนี้จริงๆแล้วคือบ้านเฟื่องฟูนั่นแหละค่ะลูกค้าคือเจ้าเดียวกับบ้านเฟื่องฟูเลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดี หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่พิมพ์ศรัทธาพารวยมาแปลว่าเป็นลูกเพจของหนึ่งจริงๆนะคะจะรู้เลยคนที่เป็นลูกเพจของหนึ่งจริงๆจะรู้เลยนะคะว่าศรัทธาพารวยคืออะไรนะคะว่าศรัทธาพารวยคืออะไรนะคะ ลูกค้าขาฟังให้ดีใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งด้วยใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งด้วยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คนดูนี้ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งด้วยใครไม่มีที่ที่ซื้อที่แทงสวัสดี หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนค่ะใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านที่ปักหมุดด้วยนะคะบ้านรุ่งโรจน์จิ้มเข้าไปแล้วจะเป็นบ้านรุ่งโรจน์นะคะบ้านรุ่งโรจน์จ่ายบาทละเก้าสิบห้าถ้าจิ้มไปไม่ใช่บ้านรุ่งโรจน์นั่นคือของปลอมนะคะนั่นคือของปลอมนะคะหนึ่งไม่เคยให้ลูกค้าเข้ากลุ่มฟรีนะคะไม่มีกลุ่มฟรีนะคะลูกค้าขากลุ่มเป็นกลุ่มที่ลูกค้าบูชาเครื่องรางเท่านั้นนะคะอามดูหน่อยแอดมินรันยัง แจ้งบอกได้นะ สวัสดี หนึ่งหมื่นสองพัน ไอหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันฮะ โอเคสวัสดี เขาอยู่ในกลุ่ม V กันอยู่แล้วค่ะเขาไปเอาเลขในกลุ่มเขาไปซื้อกันแล้วค่ะตอนนี้นะคะหนึ่งบาทไปเลขเก้าสิบห้าบาทนะคะสุดปังอลังการนะคะเข้าไปแล้วจิ้มแทงได้เลยค่ะเข้าไปแล้วจิ้มแทงได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะเข้าไปแล้วจิ้มแทงได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะนะคะเลขธูปปู่นะคะเข้าไปแล้วจิ้มแทงได้เลยค่ะสวัสดี หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คนดูขอ หนึ่งแสนสามหมื่น คนได้ไหม หนึ่งแสนสามหมื่น คนจริงๆกราบขอบคุณค่ะลูกค้าค่ะ สวัสดี หนึ่งแสนสามหมื่น คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรัฐบาลไทยเดินทางมาแล้วงวดที่แปดเดินทางเข้าสู่งวดที่แปดรัฐบาลไทยปีนี้ออกแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดเข้ามาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดไปสู่งวดที่แปดนะคะไปสู่งวดที่แปดนะคะลูกค้าขาอย่าลืมนะคะเลขที่หนึ่งให้ด้วยนะคะอย่าลืมเลขหนึ่งให้นะรัฐบาลไทยหนึ่งจะให้เลขสองชุดนะคะก็คือจะมีหางแรกนะคะที่หนึ่งให้กับหางที่สองคือเลขธูปปู่มีแค่สองหางนี้มีแค่สองหางนี้ใครไปเจอใน TikTok เลขนั้นเลขนี้ของปลอมค่ะใครที่ไปเจอใน TikTok เลขนั้นเลขนี้ของปลอมค่ะโกหกทั้งเพจค่ะของแท้อยู่ตรงนี้ค่ะเพจจริงคือเพจแม่น้ำหนึ่งแปดแปดค่ะลูกค้ามีคนกดถูกใจเพจมากกว่า สองแสนสองหมื่น คนค่ะและเพจแม่น้ำหนึ่งสองมีคนกดถูกใจเพจมากกว่า สองแสนสองหมื่น คนค่ะเห็นไหมหนึ่งบอกแล้วว่าเวลาดูไลฟ์สดต้องดูให้จบค่ะเดี๋ยวด่าว่าปู่ไม่ให้โชคใครด่าปู่นะคะขอให้ไม่ไม่ไม่แช่งค่ะหนึ่งจะไม่แช่งใครนะคะปู่ไม่สอนให้แช่งใคร หนึ่งบอกเลยค่ะว่าปู่ให้โชคทุกงวดนะคะปู่ให้โชคทุกงวด นะคะเออนะคะดูให้จบค่ะดูให้จบแล้วจะรู้ว่าปู่ให้เลขอะไรนะคะดูให้จบแล้วจะรู้ว่าปู่ให้เลขอะไร นะคะดูให้จบแล้วจะได้รู้ว่าปู่ให้เลขอะไรนะคะ แล้วจะมางองแงไม่ได้นะคะ แล้วจะมางองแงไม่ได้นะคะตรงกลางเห็นแล้วนะก่อนเลขจะหลุดไปคือเลขอะไรนะคะเหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะงวดที่แล้วหลุดไปหนึ่งตัวเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเลยนะคะสวัสดี หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เดินทางเข้ามาที่งวดที่แปด หนึ่งแสนสี่หมื่น คนดูแล้วค่ะ ศรัทธาพารวยพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะคำนี้เป็นคำประจำเพจเราขอบคุณลูกเพจทุกคนขอบคุณสมาชิกที่รู้นะคะว่าคำนี้คืออะไรศรัทธาพารวยคือบารมีปู่อนันตะที่หนึ่งได้ทำการจัดสร้างไว้ณสถานที่หกไร่นะคะสถานที่ตรงนี้จัดสร้างด้วยเงินของหนึ่งเองทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้มีการร่วมทุนกับลูกเพจแต่อย่างใดนะคะเป็นเงินที่หนึ่งหามาได้ด้วยความบริสุทธิ์นะคะหามาได้ด้วยความเอ่อด้วยความตั้งใจนะคะขายของนะคะด้วยความสุจริตนะคะที่หนึ่งหาเงินมาแล้วก็มาสร้างปู่นะคะด้วยความรักความเมตตานะคะสิ่งแรกคือ ปู่พญานาคสิ่งที่สองคือปี่เซียะหนึ่งกับไหว้บูชาปี่เซียะมานานแล้วและที่สามก็คืออาจารย์แต่อาจารย์เนี่ยหนึ่งก็ไม่นับนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยท่านเป็นคนเป็นเป็นเป็นคนที่สอนให้หนึ่งทำแต่สิ่งดีๆทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะปฏิบัติหรือว่าสร้างนั่นสร้างนี่นะคะก็คืออาจารย์อาจารย์เป็นคนสอนเป็นคนเมตตาสอนหนึ่งนะคะให้หนึ่งได้มีทุกวันนี้ให้หนึ่งได้ได้ช่วยเหลือคนนะคะได้ได้เติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะอาจารย์นะคะก็ต้องกราบขอบคุณความเมตตาที่อาจารย์มีให้กับหนึ่งมานะคะ ต่อไปนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย คนดูฟังให้ดีนะคะ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี คือลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพเลขบัญชีมีบัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดมีแค่บัญชีเดียวเท่านั้นขออนุญาตเปิดที่รุ่นแรกเลยค่ะคือเหรียญปู่ใครจะบูชาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีค่ะด้านหน้าจะเป็นองค์ปู่ค่ะด้านหลังจะเป็นอาจารย์หนึ่งค่ะด้านหน้าจะเป็นองค์ปู่ด้านหลังจะเป็นอาจารย์หนึ่งทำพิธีปลุกเสกทั้งหมด เก้าสิบเก้า วันเหรียญปู่โคตรปังหนึ่งบอกคำนี้ค่ะไม่มีใครบูชาเหรียญปู่ไปแล้วไม่ได้ค่าบูชาคืนไม่มีใครบูชาเหรียญปู่ไปแล้วไม่ได้กำไรบางคนบูชาไปไม่มีเงินเลี่ยมกรอบบอกปู่ขาขอโชคลาภหน่อยจะได้เลี่ยมปู่ขึ้นคอจะเอาปู่ไปเลี่ยมกรอบทองเลี่ยมกรอบไมคอนนะคะ ทุกคนได้พรสำเร็จหมดเพราะปู่หนึ่งหนึ่งบอกเลยว่าที่สุด number one คือปู่หนึ่ง ขอพูดคำนี้ค่ะแล้วหนึ่งให้เลขก่อนหวยออกค่ะ นะคะใครจะบูชาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าใครจะบูชาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีค่ะหนึ่งขอไปต่อเลยนะคะ ขอต่อที่รุ่นหินถูกหวยค่ะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นก็บอกแล้วค่ะว่าหินถูกหวยหินเนี่ยคือหินฮกลกซิ่วค่ะลูกค้าแต่หนึ่งเรียกว่าหินถูกหวยเพราะลูกค้าเขาบูชาไปแล้วนะเขาถูกหวยบ่อยมากหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้าแนะนำให้ลูกค้าลองบูชาหินถูกหวยเป็นเส้นแรกใครจะรับหินถูกหวย ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท